ล่าสุดดิวอริสราเหยียบไทยครั้งแรกในรอบสาม เดือน เหยียบไทยครั้งแรกในรอบสาม เดือน ล่าสุดดิวอริสราเข้าให้ปากคำบางคำถามตอบไม่ได้อันตราย วันนี้มาให้ปากคำเรื่องอะไรบ้างก็ทุกเรื่องคำมันเยอะมาก และภาษามันยากนะก็ตามที่ทุกคนเข้าใจว่ามันเกิดขึ้น ในรายละเอียดตรงนี้ดิวพูดไปหมดแล้วในคลิปวิดีโอส่วนรายละเอียดเชิงลึกที่ให้กับตำรวจ ก็ขอให้เป็นไปตามวิธีของมันแล้วกันเนะก็ตามที่ดิวเคยพูดเลยแค่วันนี้มายืนยันอย่างเป็นทางการ ทำไมถึงออกมาเปิดเผยดิวว่าเหตุผลที่ออกมาพูดเรื่องทั้งหมดเอาตรงๆมันเป็นภาวะทางจิตใจดิวมากกว่า แข็งแรงพอแล้วที่ควรจะพูดอะไรถามว่าที่โดนทำร้ายร่างกายมันเป็นต้นเหตุไหมบางทีใจเราไม่สามารถตอบมาเป็นคำพูดอย่างละเอียด ให้ทุกคนได้หรอกแต่ทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันอยู่แล้วหลังจากสื่อมวลชนยิงคำถามเกี่ยวกับเบนซ์ เดมอน ด้านดิวอริสราได้เผยว่าเป็นคำถามไม่ปลอดภัยไม่สามารถตอบได้อย่าถามคำถามอะไรที่จะทำให้เกิดเรื่องได้ได้ปะพูดจริงๆกลัวมากเลยเนี้ย และดิวก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะเจอนักข่าวเยอะขนาดนี้ถ้ารู้ดิวคงเอาทนายมาด้วยบางคำถามบางคำตอบ ดิวก็ต้องขอโทษจริงๆถ้าใครเคยทำงานกับดิวรู้อยู่แล้วเราตอบทุกคำถามแต่พอมาอยู่ในโหมดนี้ บางอย่างดิวไม่สามารถตอบได้ชัดเจนบางคำพูดมันทำให้ดิวเป็นเรื่องเป็นราวได้ get feel ปะ วันนี้ได้ปลดล็อกแล้วก็ได้ปลดล็อกค่ะรู้สึกสบายใจขึ้นใน week นั้น ที่พูดเรารู้สึกแย่ไปเลยนะแต่มันก็เหมือนเป็นการทลายความรู้สึก บางอย่างที่มีอยู่ตลอดในใจมันก็ไม่โล่งหรอกแต่มันดีขึ้นดิวขอบคุณทุกคนจริงๆ ที่ให้กำลังใจ เอาตรงๆนะใจดิวไม่ได้ดีขึ้นเพราะออกมาทำอะไรแบบนี้หรอก แต่ใจดิวดีขึ้นเพราะพอพูดออกไปแล้วรับรู้ feedback ของหลายคนรอบตัวทำให้เราใจฟูขึ้นกังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเองไหม ในส่วนตรงนี้ทางกรมตำรวจแห่งชาติน่าจะดูแลดิวประมาณหนึ่ง ส่วนความปลอดภัยดิวก็ดูแลตัวเองพยายามใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ได้อยู่ในโหมดไปในที่ที่น่ากลัวและเราก็ต้องยืนอยู่บนโลกความเป็นจริงบนสังคมไทย แต่ก็เชื่อว่าบ้านเมืองมีกฎหมายมีโซเชียลมีเดียต่างๆในตอนนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่เราก็เชื่อในเรื่องเวรกรารมอทำดีได้ดีทำช่วยได้ช่วยหวังว่าสิ่งที่เราทำถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีและสามารถช่วยสังคมได้บ้าง